รับรถไกลบ้านแต่ใกล้ความฝันมีจริงๆนะคะทุกคนค่ะ โดยเฉพาะช่องของน้องมิ้นบอกเลยว่าลูกค้าเดินทางไกลบ้านผ่านเป็นสิบ สิบโชว์รูมแต่ตัดสินใจมาให้เราได้ดูแลต้องขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ และเคสนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคสค่ะที่ลูกค้าเดินทางมาจากนนทบุรีบางใหญ่นี่น้องมังกรแดงก็ทำหน้าที่ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะเพราะน้องมิ้นจะให้ลูกค้าเอากลับบ้านด้วยทุกเคสเลยนะคะที่ซื้อรถกับเซลล์ตัวน้อยค่ะเป็นของพรีเมียมที่ออกมาจากใจของเซลล์ตัวน้อยเองเลยค่ะคันนี้ค่ะพี่เหมียวตัดสินใจซื้อเป็น X-Force ค่ะรถห้าที่นั่งรถไฮบริดซึ่งการที่มารับรถกับเซลล์ตัวน้อยกับเซลล์พี่ป้อนะคะลูกค้าจะไม่ได้มารับรถแล้วกลับได้เลยนะเราจะต้องสอนการใช้งานตัวรถขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ารบกวนเผื่อเวลาเพื่อมาเรียนรู้การใช้งานด้วยนะคะและคันนี้ค่ะก็ได้ออกเดินทางเรียบร้อยแล้วต้องขอบคุณพี่เหมียวอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ตัดสินใจและไว้ใจให้เราดูแลบอกเลยค่ะว่าไกลบ้านแต่ใกล้ความฝันมีอยู่จริงๆถ้าเราได้เซลล์ที่ดูแลดีเพราะมินเชื่อเสมอค่ะว่าลูกค้าซื้อไปไม่ใช่แค่คันแรกแต่ถ้าเกิดเราแนะนำดีดูแลดีคันต่อๆไปลูกค้าก็ต้องแนะนำมาที่เราแน่นอนราคาเป็นล้านถ้าจะซื้ออย่าลืมเลือกเซลล์ด้วยนะคะ
และ ลดรา